วจนพิธีกรรม เทิดเกียรติพระนางมารีย์ ผู้ปฏิสนธินิรมล การสมโภชพระนางมารีย์ ผู้ปฏิสนธินิรมล พระศาสนจักรเชิญชวนให้เรา ระลึกถึงพระพรอันยิ่งใหญ่ ที่พระเจ้า ทรงประทานแก่เรามนุษย์ โดยผ่านทางพระนางมารีย์ ผู้ที่ได้รับการโปรดปรานพิเศษจากพระเจ้า พระนางยังเป็นผู้ที่ปราศจากบาปทุกชนิด และเปี่ยมด้วยพระหรรษทาน ตั้งแต่วินาทีแรก ที่ได้ถือกำเนิดมา พระศาสนจักรคาทอลิก ได้สถาปนา ให้วันที่ 8 ธันวาคมของทุกปี เป็นวันฉลองแม่พระปฏิสนธินิรมล ขอเชิญคณะผู้บริหาร คณะครู และนักเรียนทุกคน ได้ร่วมใจกันถวายวันเวลาพิเศษนี้ เพื่อเทิดพระเกียรติพระแม่ ขอพระแม่ได้โปรดปกป้อง คุ้มครอง ดูแลเราทุกคน ผู้เป็นลูกของพระแม่ ผู้ที่ท่านนักบุญยอนแบปติสต์เดอลาซาล ผู้ก่อตั้งคณะภารดาลาซาล ได้มอบความไว้วางใจ ความศรัทธา ในพระแม่เสมอมา ขอเชิญร่วมร้องเพลง มหามารี บัดนี้ให้เราสำรวมใจเพื่อฟังพระวาจาของพระเจ้า ขอเชิญทุกคนพนมมือ
บทอ่านจากพระวรสารนักกา
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าข้า
อลิซาเบธตั้งครรภ์ได้6 เดือนแล้ว พระเจ้าทรงส่งทูตสวรรค์กาเบรียล มายังเมืองหนึ่งในแคว้นกาลิลี ชื่อเมืองนาซาเรต มาพบหญิงพรหมจารีคนหนึ่ง ซึ่งหมั้นอยู่กับชายชื่อโจเซฟ ในราชวงศ์ของ ดาวิด หญิงพรหมจารีผู้นั้นชื่อมา ทูตสวรรค์ ในบ้าน และกล่าวแก่พระนางว่า จงยินดีเถิด ท่านผู้ที่พระเจ้าโปรดปราน พระเจ้า ทรงสถิตอยู่กับท่าน เมื่อได้ยินถ้อยคำนี้ พระนางมารีรู้สึกวุ่นวายใจ ถามตนเองว่า คำทักทายนี้หมายความว่าอย่างไร แต่ทูตสวรรค์กล่าวแก่พระนางว่า มารี อย่ากลัวเลย ท่านเป็นผู้ที่พระเจ้าโปรดปราน ท่านจะตั้งครรภ์และให้กำเนิดบุตรชายคนหนึ่ง ท่านชื่อว่าเยซู เขาจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ และพระเจ้าผู้สูงสุดจะทรงเรียกเขาเป็นบุตรของพระองค์ พระเจ้าจะประทานพระที่นั่งของกษัตริย์ดาวิดบรรพบุรุษให้แก่เขา เขา จะปกครองวงตระกูลของยาโคบตลอดไป และพระอาณาจักรของเขาจะไม่มีสิ้นสุดเลย พระนางมารีจึงถามทูตสวรรค์ว่า เหตุการณ์นี้จะเป็นไปได้อย่างไรเพราะข้าพเจ้า ตั้งใจจะเป็นพรหมจารี ทูตสวรรค์ตอบว่า พระจิตเจ้าจะเสด็จลงมาเหนือท่าน และพระอานุภาพของพระผู้สูงสุด จะแผ่เงาปกคลุมท่าน เพราะฉะนั้น ที่เกิดมาจะเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์และจะรับนามว่าบุตรของพระเจ้า ดูสิเอลิซาเบธ ญาติของท่าน ทั้งที่ชราแล้ว ก็กำลังตั้งครรภ์บุตรชาย ใครๆคิดว่านางเป็นหมัน แต่นางก็ตั้งครรภ์ได้6 เดือนแล้ว เพราะไม่มีสิ่งใดที่พระเจ้า จะทรงกระทำไม่ได้ พระนางมารีจึงกล่าวว่า ข้าพเจ้าเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า ขอให้เป็นไปกับข้าพเจ้าตามวาจาของท่านเถิด แล้วทูตสวรรค์ก็จากนางไป พระวาจาของ
ขอพระคริสต์เจ้าทรงพระเจริญเทอญ
บทภาวนาเพื่อมวลชน
ข้าแต่พระแม่มารี ผู้ปฏิสนธินิรมล ขอโปรดสดับฟังคำวิงวอน และประทานพรแก่ลูกทุกคนในที่นี้ ตามคำวอนขอของพวกลูกทุกคน ผู้เป็นลูกหลานของพระแม่ด้วย เพื่อองค์สมเด็จพระสันตะปาปา บรรดาพระสังฆราช พระสงฆ์และผู้แพร่ธรรมทุกท่าน จะได้มีความยินดี ที่จะนำบรรดาสัตบุรุษ ให้มาเป็นบุตรของพระเจ้าโดยทางศีลล้างบาป ให้เราภาวนา
โปรดสดับฟังเถิดพระเจ้าข้า
เพื่อคณะภรดาลาซาล และภคินีลาซาล ผู้ดำเนินตามจิตตารมณ์ ของท่านนักบุญยอห์นแบปติสต์เดอลาซาล ให้มีปรีชาญาณ ในการปฏิบัติหน้าที่ ในด้านการศึกษา และการอบรมที่ดีแก่เยาวชน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้ที่ด้อยโอกาสทางการศึกษา และสามารถดำเนินภารกิจอันสำคัญนี้ ให้ประสบความสำเร็จ และมีความเจริญก้าวหน้าตลอดไป ให้เราภาวนา
โปรดสดับฟังเถิดพระเจ้าข้า
เพื่อคุณครูลาซาลทุกท่านที่ได้เพียรอบรมสั่งสอนนักเรียนและเยาวชนได้มีความเจริญก้าวหน้ามีจิตใจกระตือรือร้นในการประกอบหน้าที่ครูตามจิตตารมณ์ของท่านนักบุญยอห์นแบปติสต์เดอลาซาลตลอดไป ให้เราภาวนา
โปรดสดับฟังเถิดพระเจ้าข้า
เพื่อนักเรียนลาซาลทุกคน ได้เป็นคนดี มีคุณธรรม เป็นผู้ตั้งใจศึกษาหาความรู้ สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข และเป็นแบบอย่างที่ดีต่อผู้อื่น ให้เราภาวนา
โปรดสดับฟังเถิดพระเจ้าข้า
เพื่อขอพระเจ้า โปรดประทานสันติภาพ อันมั่นคงถาวร แก่ชนทุกชาติ ให้มนุษยชาติมีความรัก ความเข้าใจอันดี และความเป็นหนึ่งเดียวกัน ในสันติสุข ที่พระคริสตเจ้าทรงนำมามอบให้ ให้เราภาวนา
โปรดสดับฟังเถิดพระเจ้าข้า
เพื่อพวกเราทุกคนที่อยู่ร่วมภาวนาณที่นี้จะได้มีพละกำลังเข้มแข็งทั้งกายและใจในการเสริมสร้างความดีความรักความยุติธรรมมีใจเมตตาปฏิบัติดีต่อเพื่อนพี่น้องรอบข้างและเป็นแบบอย่างที่ดีแก่กันและกันเสมอ ให้เราภาวนา
โปรดสดับฟังเถิดพระเจ้าข้า
ขอให้เราเงียบสงบสักครู่หนึ่ง เพื่ออธิษฐานขอสิ่งที่เราต้องการจากพระแม่มารี เชิญพี่น้องครอบครัวลาซาล ร่วมใจกันภาวนาเพื่อเทิดพระเกียรติพระแม่มารี โดยร่วมกันสวดวันทามารี วันทามารี เปี่ยมด้วยพระหฤทัย พระเจ้าสถิตกับท่าน ผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆ และพระเยซูโอรสของท่าน ทรงได้รับพระพรยิ่งนัก สันตมารี พระมารดาพระเจ้า โปรดภาวนาเพื่อลูกทั้งหลายผู้เป็นคนบาป บัดนี้และเมื่อจะตาย อาเมน วันทามารี เปี่ยมด้วยพระหฤทัย พระเจ้าสถิตกับท่าน ผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆ และพระเยซูโอรสของท่าน ทรงได้รับพระพรยิ่งนัก สันตมารี พระมารดาพระเจ้า โปรดภาวนาเพื่อลูกทั้งหลายผู้เป็นคนบาป บัดนี้และเมื่อจะตาย อาเมน วันทามารี เปี่ยมด้วยพระหฤทัย พระเจ้าสถิตกับท่าน ผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆ และพระเยซูโอรสของท่าน ทรงได้รับพระพรยิ่งนัก สันตมารี พระมารดาพระเจ้า โปรดภาวนาเพื่อลูกทั้งหลายผู้เป็นคนบาป บัดนี้และเมื่อจะตาย อาเมน ขอเชิญคณะภรดา คณะลาซาลซิสเตอร์ ผู้บริหาร คณะครู นักเรียน ถวายช่อดอกไม้ แด่พระแม่มารี
รับเอาเถิด
โอ้พระมารดา แม่รักมารี ขอแม่ยินดี รับช่อดอกไม้ ลูกน้อมถวายด้วยใจชื่นบาน ช่อดอกไม้หลายสีก็ดีอยู่ แต่ยังสู้หัวใจงามนั้นไม่ได้ เราจงนำถวายให้มารดามารีอา โอ้พระมารดา แม่รักมารี ขอแม่ยินดี รับช่อดอกไม้ ลูกน้อมถวายด้วยใจชื่นบาน ยงยิ่ง หากลูกก็คงพิมพ์ ไปเห็นหน้า มา ตุ รม อยากพบ ประสบแม่ ขอให้แค่ น้ำจิตชม รักต่อ พระผู้ทรง สุจริต ด้วยเต็มใจ คุณ มันสรรเสริญ บอกมี เลิศเสมอไป ดังนี้ก็คงได้ ประสบแม่ นฤมลทิน แม่ รักลูกยิ่งสิ่งใด ลูกวอนขออะไร แม่ให้ดังปรารถนา ชีวิตแม่พลีได้ทุกเวลา ใครเล่านา รักเราเท่าแม่รักเอ่ย โอ้แม่ มารียอดสตรีเหนือใครทั้งปวง พระแม่ทรงเป็นห่วงเราพวกลูกที่อ่อนแอ แม้มีศัตรูร้ายจู่โจมคอยรังแก ไม่ผันแปรโอ้พระแม่คอยช่วยเรา โอ้แม่มารีราชินีของชาวคริสตัง พระแม่เป็นพลังหนุนนำให้ลูกทำดี จึงขอสรรเสริญเทิดเทินพระแม่มารี ลูกยินดีฉลองพระนามในวันนี้เอ่ย
พระแม่มารีผู้ปฏิสนธินิรมล
ช่วยวิงวอนเถิด
ท่านนักบุญยอห์นแบปติสต์เดอ lasalle
ช่วยวิงวอนเถิด
นักบุญและบุญยราศีของคณะภารดา lasalle
ช่วยวิงวอนเถิด
บุญยราศีทั้ง8แห่งประเทศไทย
ช่วยวิงวอนเถิด
พระเยซูเจ้าทรงสถิตในเรา
ตลอดกาลนิรันดร์
ขอเชิญท่าน และคณะผู้บริหารร่วมถ่ายรูปหน้าแม่พระด้วยค่ะ